ดีค่ะ ไหนสวัสดียัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เขียนไม่มา วันนี้ได้รับพัสดุมาจากน้องอะไรเขาไม่ได้ระบุชื่อ แกะกัน แกะไม่ได้ โอ้
ได้
ทำไมไม่
เต็มแค่ได้
แกะ เปิดมาแล้ว นี่ ข้างในก็จะมี แก้วตวงหรือถ้วยตวง นี่ ที่เขาใส่ดินน้ำมันแล้วก็ให้ ไปอย่างเงี้ย เนาะ ใครหยิบเข้ามาดิไอหุ่น มึงออกให้แฮมมันเข้ามากัน อันนี้น่าจะเหมือนถ้วยตวงของน้ำยาล้างตาออฟตันนะคะ นี่ค่ะน้อง มีอยู่สองคนนะคะ วิ สีเนี่ยเข้ากับเสื้อมาก สีส้ม โอ้ อันนี้น้องเขาส่งมาให้น่าจะเป็นสกุชชี่ สโลอยู่นะ วางไว้วางไว้วางไว้พี่ โอเค หมดกล่องแล้ว เรามาดูของที่น้องเขาให้กันเลยนะ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู ซึ่งเยอะนะ เมื่อวานน้องเขาก็ส่งมาให้แล้วก็ อัดไปแล้ว นี่เยอะมาก โอเค ก็เราก็จะเก็บใส่กล่องพัสดุเหมือนเดิมนะ ตามคลิปที่แล้วเราก็เก็บใส่กล่องพัสดุเนาะ เก็บไว้ไม่ให้หายนะ ถ้าเกิดน้องเขาแจ้งมาเมื่อไหร่ว่า น้องเขาชื่ออะไรนะ เราก็จะ มาแจ้งให้ฟังนะคะ ก็ เนื่องจากวันนี้เนาะ
อ้าว
ในหลวงของเราเนาะ
ที่ยิงก็ได้
นั่นแหละ
มันพัง
สวรรคตแล้วเขาให้พูดกันอย่างนี้เนาะ เราก็เลยไม่อยากอัดคลิปแล้วพอทีนี้ไอ้สองตัวนี้ไงน้องเรามันอยากอัดคลิป แล้วก็เลยพามันมาเอาสักคลิปหนึ่ง โอเค อันนี้ก็เป็นพัสดุจากน้องอะไรอ่ะเขาเขียนอะไรไว้ได้ จากส่งอะไรเนี่ย น่าจะค่าส่งอ่ะเพราะน้องเขาเขียน83ตรงนี้ มึงเอาไปทำอย่างนั้นแหละเขาจะมองไม่เห็นกัน ก็วันนี้มารีวิวแค่แกะพัสดุนะคะ เอาแกล้งพี่อีกแล้ว ก็เมื่อวานนี้เราอัดใส่ตัวนี้ iPad ของเรา ซึ่งเราอัดไปแล้ว แล้วแบตหมดซะก่อน เฮ้ย มันไม่ ดูเหมือนเราต้องชาร์จบัตรไปสู้กันแล้ว ชาร์จค่ะ ซึ่งเราไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาใครหัวเราะก่อนแพ้นะคะ ติดเป็นแวบๆ นะ เอาให้ดู ไม่ทราบยี่ห้อเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ สำหรับน้องที่ อ๋อ จากนางสาวชุติมามาศ ณรงค์ประดิษฐ์ ก็ใครชื่อนี้ก็อย่าลืม แบบไลค์ ซับสไครบ์ อะไรก็แล้วแต่เลยนะ สำหรับพัสดุนี้ก็จะเก็บไว้เนิ่นนานอะไรเนอะ เนี่ยมันออกมาจากกล่องแล้ว